ไม่รู้จะใส่ยังไงเลยครับดอกนี้ ใหญ่เกินไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าเนาะ หักก็เต็มอยู่ดี <laughs> โอ้ย หักแล้วครับ ครับสวัสดี เพื่อนๆชาว ยูทูบ ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับดูรับชมคลิปนี้ วันนี้ก็จะพามา เก็บเห็ดเหมือนเดิมครับ อันนี้จะเป็นป่า วันนี้ผมไม่ได้เดินมาแต่ผมเอารถข้ามมาเลย ข้ามน้ำมาเลยครับ ตรงนี้มันจะเป็นด่านเห็ดคราวที่ว่า รอบรอบแรกที่ว่าผมเก็บไปนะ ไปครับเลาะหาดูก่อน รอบบ่ายแล้วครับ อ๋อ เจอนี่โอ้เจอแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่นี่ครับ เพิ่งจะออกครับ ดอกตูมมัน นี่ก็จะเป็นดอกบานครับ บานนะ สองดอก ดอกเล็กครับ ใส่ตะกร้าเลย นี่ครับ ค่อยๆหาไปครับ อ้าว มาเจอนี่อีกครับ โอ้ดอกนี้แก่แล้ว แก่แล้วก็เอา เก็บไปก่อนกลัวมันไม่ได้ครับ อือเจออีกแล้วครับ ดอกงามๆครับดอกแรก ดอกแรกเลยที่มันงามๆกว่าเพื่อน <laughs> โอ้ย นี่เลยครับ อืมหักเลยโอ้ดอกนี้งาม ใส่ตะกร้า ไป ดอกนี้แหละงามกว่าเพื่อนโอ้นี่ครับนี่ กำลังดอกงามๆครับ เจออีกแล้วครับ ดอกนี้อยู่ข้างทาง แก่แล้วมั้ง โอ้ย แก่แล้ว เอาแต่ขาครับเอาแต่ขาขามันใหญ่ ดอกเล็กๆเพิ่งจะออก เสียงลมแรงมากครับเหมือนฝนจะตก นี่ ครับข้ามมาอย่างดี มองไม่เห็นครับตัวนี้ เดินข้ามมาเฉยเลย นี่ครับ เอา ดอกเล็กๆนี่เอา เก็บไปให้หมด ข้างหน้านี่อีกครับ เห็นแล้วแวบๆไกลๆนี่เลยครับนี่เลย โอ้โห นี่เลยครับ นี่เลยครับนี่โอ้โห งามๆครับ เอาครับ นี่อีก ดอกเล็กนี่ เอาครับ โอ้นี่อีกครับข้างๆกันนี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็ เอาได้แล้วนะ ตัวนี้อีกครับ โอ้หมานครับวันนี้ มาคนเดียวครับ อันนี้เอาคุมไว้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นดอกเล็กมันเพิ่งจะออกครับตัวนี้ นี่อีก แต่ผมเอาจะเอาหญ้าคุมไว้ เดี๋ยวว่าหน้ามาเก็บใหม่ นี่ครับ ดอก งามครับ มาเลาะหมายเดิมครับแต่ วันนี้ผมจะไม่เดินไม่เดินข้ามห้วยมาผมขี่รถมาเลย <laughs> ไม่ไหว ปวดขา ไอ้ตัวนี้ก็กินด้วยนะปล่อยให้มันกินไป แต่ดอกนี้ เป็นยังไง ดอกนี้โอ้พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ ยังไม่เน่าครับเอา ไม้ไผ่นี่เลยครับ โอ้กำลังงามครับ อืม งามครับ อ่า ได้ประมาณนี้แหละ อ๋อ เจอแล้วครับ เจออีกแล้ว อืมสองดอกครับ มันจะไม่ออกอยู่ข้างบน เพราะว่าข้างบนมันดินมันจะแห้งแล้วครับมันออกอยู่ช่วงล่างๆนี่เนาะ ได้อีกหนึ่งดอกครับ เอา ดอกตูมครับ อีบ สองดอกงามๆครับ ดอกงามๆ นี่แหละครับ งามครับ โอ้ เมื่อยครับ โอ้ตอนนี้ ทุกคนครับผมมีความรู้สึกว่า เอาตะกร้าใบเล็กมาเกินเนาะ นี่ครับ ไอตอนมันได้ก็ ตอนมันได้ก็รู้สึกว่าตะกร้าใบมันเล็กเกินแต่ตอนไม่ได้เนี่ยรู้สึกว่ามัน ใบใหญ่เกินเนาะ <laughs> เนี่ยครับ ไม่ไหวครับร้อน เต็มแล้วครับ ใกล้เต็มละเหลืออีกหน่อยนึงก็เต็มแล้วครับ ไปครับ ครับนะ โอ้ยไข่เห็ดละโงกครับทุกคนครับ เจอแล้วโอ้โห ไข่เห็ดละโงกครับตัวนี้ งามๆเลยครับ นี่เลยครับ งามครับ เห็ดละโงกเริ่มออกแล้วครับโอ้ย ครับ งามๆครับโอ้เอาเก็บ ไข่เห็ดละโงกครับ นี่เลย ตัวนี้ก่อนเลยครับ โอ้ ดอกใหญ่ๆครับตุ้มใหญ่ๆเลย ตัวที่สาม ตุ้มอยู่ด้วยกันครับ บ้านกำลังงามครับ โอ้มันหมานครับวันนี้ คิดว่าไม่ทันเขาซะแล้วมารอบบ่าย โอ้ นี่เลยครับ นี่เลย เต็มตะกร้าแล้วนะ โอ้ เจออันนี้เป็นเห็ดละโงกไข่เหลืองครับ โอ้ไข่เหลืองก็เริ่มออกแล้วครับ อีกสอง สองดอกครับ เอาเก็บ จับมือเดียวครับ ขามันเดี๋ยวค่อย ไปตัดทีหลังเอาเก็บไว้ก่อน อ๋อ นี่ครับทุกคนครับ ไข่เห็ดระโงกเนาะ ออกแล้ว เห็ดระโงกออกแล้วครับ นี่เลยครับ อ๋อ ไข่งามๆครับ อุ้ย เห็ดระโงกยักษ์เนาะ โอ้ โอ้ย อะไรจะขนาดนี้ โอ้ เธอ บ้าไปแล้วเห็ดอะไรครับเนี่ย อ๋อ ใหญ่แท้ อือโอ้โหสูงกว่าตะกร้าผมอีกครับเนี่ย นี่ <laughs> นี่อะไรครับเนี่ย ปาด ตัวนี้สุดยอดครับ อย่างใหญ่เลยครับ <laughs> อันนี้ผมจะใส่ ใส่เอก ใส่ปากตะกร้าให้ดูนะ ว่าดอกเห็ดกับดอกตะกร้าเนี่ยโอ้โห เท่าปากตะกร้าผมเลยครับเนี่ย แน่นอนครับดอกนี้สุดยอดไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า นี่เลยครับทุกคนครับ ผมไม่รู้จะใส่ยังไงครับเนี่ย ตะกร้าผมนี่มัน ไม่พอใส่นะครับเนี่ย <laughs> จะเอายังไงดีครับเนี่ย โอ้ดอกเห็ดเนาะ ใหญ่กว่าตะกร้าผมอีกครับ ไม่รู้จะใส่ยังไงเลยครับดอกนี้ ใหญ่เกินไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าเนาะ อย่างนี้ เอาอย่างนี้เลยดีกว่าหักครับเอานี่ หักก็เต็มอยู่ดี <laughs> โอ้ย หักแล้วครับ ดอกนี้โอ้ย หักแล้วไม่รู้จะเอาไปยังไงเนาะ <laughs> โอ้ย ไปครับ ดอกเดียวเต็มตะกร้าแล้วไม่รู้จะทำยังไง เอามาเจอนี่อีกครับ ไข่มันนะไข่เห็ด ระโงกไข่ขาวครับหกแล้วครับ หกแล้วครับ อ๋อ ทุกคนครับโอ้โห สุดยอดเลย อย่างนี้เลยครับ อือเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บายครับกลับบ้านกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ